เฮ้ยดาราก็ไม่ใช่ขยะของสังคม ใช่เราเป็นคนของประชาชน แต่เราไม่ใช่ขยะของประชาชน เราก็ต้องออกมาสู้ของเราเหมือนกัน ก็มีคนบอกว่าฟ้องเลยฟ้องเลยฟ้องเลยผม ไอ้วันนั้นก็เร่งรีบ พิมพ์โพสต์กันอย่างเร่งรีบตอนนั้นก็คือเดี๋ยวจะกำลังจะขึ้น ไป run through แล้วก็ด้วยความที่ เห็นข้อความต่างๆ อารมณ์ตอนนั้นมันมา มันก็แบบพิมพ์ไป เรายังไม่ได้แบบ อ่านให้ครบถี่ถ้วนด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแล้วเราก็ลงไปอะไรเงี้ยแต่ว่า คือเรื่องพวกนี้มันก็เคลียร์ไปแล้ว แล้วก็เรื่องเก่าเราไม่อยากเอามาเล่าใหม่ มันก็หลายเรื่องครับผม แล้วก็จริง ๆโดนมานานแล้วโดนมานานแบบเป็นหลักปีดีกว่า เรียกว่าหลักปีแล้วเราก็เมินมาตลอดเมิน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  โดนบูลลี่อะไรก็ว่าไปเราก็แบบ ปล่อยไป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  จนวันหนึ่งเรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ยดาราก็ไม่ใช่ขยะของสังคมป่าวะที่แบบถ้าทุกคนจะโยนอะไรใส่เราก็ได้จะเอานี่มาทิ้งใส่เราก็ได้แล้วแบบจะทำอะไรก็ได้ เราก็มีสิทธิ์เราก็มี right ของเราที่ในการที่เราจะตอบโต้หรือสู้กลับ ซึ่งเดี๋ยวนี้ ดาราหลาย ๆ คนก็ออกมาสู้เพื่อ right ของตัวเองเหมือนกัน ใช่เราเป็นคนของประชาชน แต่เราไม่ใช่ขยะของประชาชน เราคือคนของประชาชนที่เรา entertain พวกคุณ เราไม่ได้เป็นคนที่มานั่งให้พวกคุณมานั่งแบบ ด่าทอหรือต่อว่าหรือแบบมาบูลลี่ ขนาดคนปกติธรรมดาโดนบูลลี่เขายังมีคนออกมาปกป้องเลยถูกไหมฮะ อันนี้คือเราโดนบูลลี่เราก็ ต้องออกมาสู้ของเราเหมือนกัน จริง ๆ เยอะแต่ไม่อยากพูด เพราะว่าเรื่องมันก็จบไปแล้วแล้วคือผมก็ตอนนี้ก็คือตัดสินใจแล้วว่าคือก็ เพื่อนๆผมก็บอกว่าเออไม่ต้องไปสนใจหรอกคำพูดของคนพวกนี้มันคือ ชีวิตเขาอะ มันไม่มีอะไรดี เขาเลยอยากดึงเราลงไปอยู่กับเขา เราก็อย่าไปอยู่กับเขาตรงนั้น เราก็อยู่ในที่ของเราอะดีแล้ว เสียเวลาไม่ฟ้องหรอกครับ ก็มีคนบอกว่าฟ้องเลยฟ้องเลยฟ้องเลยแต่ผมก็แบบ แค่ทุกวันนี้งานก็ยุ่งจะตายอยู่แล้วไปฟ้องอีกก็ต้องจ้างทนายอีกก็ต้องนู่นนั่นนี่ก็ต้องวุ่นวายอีก เสียเงินอีกนู่นนั่นนี่ก็แบบช่างมันเถอะอะไรเงี้ยวันนี้คือผมก็บางเรื่องไม่ใช่เกี่ยวกับผมเลยก็เอาไปโยงได้ บางเรื่องไม่ได้เกี่ยวกับคนนี้ก็ไปโยงได้ คือผมคิดว่าการเสพสื่อในอินเทอร์เน็ตหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยเสพอย่างมีสติ แล้วก็ อย่าอินจนเกินไป เพราะเราไม่รู้เลยว่าเบื้องลึกเบื้องหลัง ไม่ว่าจะเป็น คู่จิ้นนั้นคู่จิ้นนี้คู่จิ้นนู้นเราไม่รู้ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเขาเป็นยังไง มโนได้แต่อยู่ในพื้นที่ของตัวเองพออย่าไปลุกล้ำพื้นที่ของคนอื่นเขา